สวัสดีจ้าทุกคน ใส่กะหน้าไปตลาดพี่น้อง เบิ่งดูได้ยอดอยู่บ่นี่ ได้ยอดอยู่บ่ กะหน้าไปตลาดนี่ เบิ่งดูครบบ่ ข้าวจี่ปาเต้สองก้อน หมากหุ่งก็ซื้อขี้ร้าย กอดดอดอเลียโหลเนาะ ป้าโต ขี้ร้ายแฮงอเลียโหล ป้า ข้าวปุ้นกะ
10,000 ของแม่ครัว
แม่ครัวขวัญ
100,000
อีหยังปลาฮอดแสน
แสนได้เลย
ป้า ตัวบักใหญ่
อันนี้ 10
ป้า
5,000 5,000 เอ้ย มันแพงเนี่ยยังวะ
นี่คือตัวขี้ไล่
อันนี้
โอ้ย ผู้ชายไปซื้อของพี่น้อง
อันนี้ 20 สองอัน อัน 15 20
เงิน 250,000 เบิ่งนี่ เอาอันนี้ 100,000 เอานี่ เหลือ 150,000 บัดนี้ อันนี้ 10 อันนี้ 10 บ่หรือห้า 15
บ่พอเอาตัว เออ 15
เออ อันนี้เท่าไหร่
25
เนี่ย 25 อันนี้ 25,000
อันนี้ 10,000 นี่
10,000 เป็น 25,000
35 เอา
อันนี้ 10,000 บ่ ป้า
10,000
เหลือใจเด้ ไปซื้ออันในมาหว่านเด้อ เป็นอันนี้
อันนี้ 20
หมากแตง 20
ของ 20
เท่าไหร่ละ 35 เป็นอัน 55 55
20 65
55
75 นี่
75
85
85 อันนี้ 20,000
120,000 แสน แสน
150,000
150,000 110,000 อันนี้ 15 หรือสลัดกรอบ
บ่แม่น โอ้ย เฮ็ดคนละสลัดแล้ว บ่ฮู้จักแสดงว่า เหลือ เงินเหลือ
ซื้อหยังอีกวะ ซื้อยาสูบไป
ฮะ
ยาสูบ ครับ เหลือเท่านี้เหลือ เหลือ
อันนี้ นี่สิอมบ่
อมเลย
อมเลย โอ้ พ่อแม่นี่อมแต่เงินนะเนี่ย เอ้ย อยากแล้วเฮ้ย นะแกะๆ ให้แน่นี่ มือสองจะมีมือ บิครึ่งหนึ่งเด้อ
ตัวเผ็ดตัวบ่เผ็ดเด้อ
ตัวบ่เผ็ดแล้วเอาให้ลูก แต่บอกแม่มันมักตัวเผ็ดเด้อ อ่ะลุงเอ้ย มาเอาข้าวจี่ปาเต้ลุง
เฮ้ย ตัวเผ็ดบ่จักคน
ลุงเอ้ย
ใช้ตัวเผ็ดนะ
ไปผูกข้าวจี่ปาเต้ไปเอา หัวหน้าปาดให้ไป
เอา
ไปหดต้นไม้มันเปียกๆ เด้อ
จับหนาๆ บ่มีมือบ่ เออ เป็นผมบายๆ เนี่ย
เอาข้างหม้อถ่าจนน้ำสิแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
คั่วปลาต่อได้บัดนี้ เป็นเรื่องจะหาไปต่อเวียกงาน ที่นั่นน่ะเขาคำหนึ่งคำหนึ่งประกาศ
เป็นอะไรเวียกงานเจ้าเฮ้ย เออ อยากกินก้อยปลาพี่น้องเอ้ย ปลาโตละแสน โลปลายบ่ 100 ปลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย 100 ปลายบาทบ่ได้เห็นปลาตัวนี้
ไปมาแล้วตลาดนะ
ไปมาแล้ว
หมากยังนี่สู
แซ่บเลย
หมากยัง
เคยกินบ่
บ่
หมากอีหยัง
เป็นตะคัน
บอกคน หมากตุ้มแย่
<laughs> ข้อยเห็นเขาแล่ปลา แล่แนวหนึ่งเลยนะ แล่เอาแต่หางขึ้นมา ข้อยเห็นเขาเจ้าคั่วปลา ง่ายๆ คือว่า
เป็นไง เป็นนั่นบ่เฮ้ย แต่เป็นนั่นแหละ แล่ปลานี่แหละ
ข้อยเห็นเขาปาดแต่หางลุกขึ้นไปทางเทิงอยู่แล้ว เห็นบ่วิธีเขาคั่วปลา ข้อยไปเบิ่งในคลิปนะ มืดบ่จักอยู่หั่นน่ะนะ
มืดตื้อๆ แล้ว
เจ้าคือเปิดจะมืดตื้อๆ นะ ปลาโตโกมันคือเห็นขนาดนั้น
จักหน่อยคั่วมันติดเลือดติดยางมาพี่น้องเนาะ มันสิติดเหลืองให้เจ้าเบิ่งละ เจ้ามักแบบนั้นบ่ เออ แบบนี้แจ้งในมุมนี้ ปลา อย่าเปิดข้างหลายแม่ หมอนี่เฮ้ย อย่าเปิดข้างหลายแม่
หาส่งให้ลูกแน่ ใส่ให้มันแน่ บ่ว่างนี่เห็นบ่นี่ เออ มันบ่ทันล้างก้นเด้อ บอกไว้ก่อนเด้อ ขี้นะ จับอาบน้ำเลยก็ดี ไปอาบน้ำเลยค่ะ บ่ว่างแล้วค่ะ
เอาใส่นี่ แม่นนี่ บ่ ใส่นี่นะ นี่ เอาแม่น แม่น แม่นนี่ ใส่ ใส่ นี่ นี่ มันบ่แดง มันบ่ใส่กระบอก เฮ้ย มันกินเบิดเลย
อิหยังมันกินเบิด
เอาจริง
อ้าว กินก็ต้องเบิดแล้ววะ เอานี่
ตัดให้บ่
ตัดให้แหละเนาะ ลูกบ่อิ่ม
มีดนะ เอาไปปาดของข้าวไว้ก่อน มีดสายเลย
มีดดำๆ อันนี้ไปใส่ใส่ แม่เอ้ย โอ้ย อยากกินกาแฟ บ่มีใครไปทำห้องนะสู
อันนี้กาแฟฮ้อน มีใครรู้ฮะ
เคยกดดุเซาดุ
บาดนี้ก็ล้างผักต่อเด้อพี่น้องเด้
สลัดอันนี้มันแพง สลัดอันนี้
แพงเนาะเฮ้ยเนาะ
สลัดกรอบมันมีอยู่ เห็นกองบักใหญ่ 10,000 น่ะ
บ่เห็นสลัดกรอบ
สลัดมันเป็นห่อคือห่อกะหล่ำนี่นะ
บ่เห็น ลาวจับ ลาวติดให้ข่อยมัดหนึ่ง ตัวหัวใหญ่ 30 โอ้ย ว่าบ่เอาแล้ว เอาหัวนี้ 5,000
ถั่วนี่ก็ โอ้
หมากถั่ว 5,000 กีบเลย
ได้ ได้
มัดกองใหญ่พันมัด 30 พัน เอาตัวนี้แล้ววะ ข่อยบ่สนเด้อ ขอเพียงแต่มันบ่อันนี้ หมากถั่วนะ มันบ่แก่ คือว่างามสำหรับข่อยนะ ส่ำนี้ก็ คันมันแก่มันกินบ่ได้ แบบนี้มันก็เสียของแล้ว ถ้าไปเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง ล้างผักกินกับเลย บ่มีผักกะเดาเนาะ จะเฮ็ดหยังไวเนาะเนาะ
สิซักซ้าเฮ็ดหยังแหละ สิอยากซักซ้าเฮ็ดหยังแหละ โอ้โห หมากเผ็ดเนาะ โอ้โห เฮ็ดหยังก็ให้มันว่องมันไวน่ะเนาะ เฮ็ดซักซ้าบ่สิผ่าน เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเขาแฮงเลย
ไว
ทำเร็วๆ ทำเร็วๆ นะ อย่าขี้เกียจนะ เขาบอก ทำให้ดีๆ นะ เวลามีคุณค่าเขาว่า ซักซ้าเขาด่าหัว ใจบอก
ไวแต่มันบ่ละเอียดเด้อบัดนี้
โอ้ย ก็ต้องละเอียดนำล่ะเนาะ ไวก็ต้องละเอียดนำ บ่แม่นไวตุ้ยๆ ก็บ่แม่นล่ะเนาะ ย่างเข้าไปเอาผักหอมอยู่ตู้เย็นให้หน่อยไป ขยันทำงานว่องไว เขาชอบ เข้าใจบ่ ขี้แวะขี้งอน ใส่ยังอึ้ง ไผสิอยากเอา เจ้าเป็นลูกน้อง ใส่มันขี้คร้าน ซั่นเขาสิจ้างมาเฮ็ดหยัง จ้างมาทำงาน ไม่ได้จ้างมานั่ง แม่นของเขาอีก เข้าใจบ่
พอแล้ว แม่นของเขาแล้วก็เป็นนายจ้างเนาะ
เร็วๆ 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 เขาเร่งอยู่หั่น
คือซอยใหญ่แท้เฮ้ย
ลูกก็ได้
ซอยใหญ่โพด
มาพี่ ใส่แล้วถ่านนะ โอ้ย
คุบเถอะแล้ว
เนาะ
เจ้าใจเย็นเลย เจ้าใจฮ้อนโพดแล้วครับ
เฮ้ย อันนั้นมาเล็กทีบแล้วเคอะไปทางใดเบิดเลย หิวข้าวแล้วเนาะ จ้ะ
ข้อยไปกินยังอิ่มไปนำเลยข้อย
แม่นแล้วก็กินก่อน
ได้ข้าวจี่เฮ้ย
เออ มา ลูกได้สกินแล้วบ่เลย
อิ่มไปแล้วเนาะ
นางลุงอิ่มแล้วนะ มั่นใจ ลุงเอ้ย เออ ลูก
พอ บ่ บ่ มันถิ่ม มันถิ่ม พอแล้ว พอแล้ว มันถิ่ม มันถิ่ม โอเคพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ย ขั่วมันสุก เพราะว่าคะน้าเพิ่นบ่ค่อยมักดิบปานใด ท้องเพิ่นบ่ค่อยดี เห็นเพิ่นกินดิบท้องเสีย คือข่อยถ้าข่อยอยากกินก้อยดิบบ่ได้ข่อย เฮ็ดสุก
บาดนี้ก็มาผสมเด้อพี่น้องเด้อ ปรุง ผสมเครื่องปรุง
ผสมเครื่องปรุงเนาะ ผสมพันธุ์เนาะ
คือเสียงตึงๆ เลย
เอาหมากนาวให้
เอา
นี่นะ ถ่ายไกลแท้
เฮ้ย มันก็หมุนเลยแบบนี้
เอา ก็มันสุกเนาะ เฮ็ดได้จ้ะ ก็อย่ามันเลย
สุกก็คือก็ดีแล้วเฮ้ย มันจังบ่มีพยาธิ กินแต่ดิบหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ฆ่าแม่ท้องให้แม่จักปีเลย <laughs> เจ้าคือกันแหละ บ่ต้องแนมดอก ยังมักเลือดแดงเป็ดดิบ แดงแบง
เอาหน่อย
เป็นได ยุบเลยตุ่มในคอเพิ่นกะ
สุก
เป็นไดอีก แซ่บบ่
ก็แซ่บข่อยนั่นแหละ จักแล้วเจ้า
ทุบหอมลงไปใส่ เอา เบิ่งต้มมาก่อนมัน ผง KO โอเคพี่น้อง แซ่บ